สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทยอุดร เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ เราจะพามาดูผลงานของเรา ซึ่งเราตัดแต่งไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนี่อันนี้คือ ต้น ของผักเม็ก ผักเม็กหรือต้นเสม็ดบ้านเรานั่นเองผักเม็กบ้านเฮาเห็นไหมนี่แหละอันนี้เราตัดแต่งกิ่งเพื่อที่ต้องการที่จะเอายอด ยอดแบบนี้ ให้น้องแตกยอดอ่อนแล้วเราจะทำการตัดยอดเพื่อส่งตลาดนั่นเอง ตอนนี้บ้านเราก็ตัดแต่งหลายต้นอยู่ก็ทยอยตัดแต่งมันก็จะออกเป็นรุ่นๆไปนั่นเองนี่เห็นไหม อันนี้คือยอดของน้องเดี๋ยวจะพามาดูว่า ยอดของน้องสวยงามขนาดไหนนี่ ไล่ขึ้นมาเลย ตามแนวลำต้นของน้องเนี่ยเห็นไหมนี่แต่ละยอดของน้องก็จะ ประมาณนี้นี่เห็นไหม ยอดอ่อนๆแบบทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ย ดูซะก่อนตามแนวยอด ของน้องนี่เห็นไหม นะ แต่ละยอดก็สวยงามทั้งนั้นเลยนี่ ยอดอ่อนๆคุณนะเห็นไหม สวยงามไหมพี่ๆว่าทุกท่านอืม นี่แหละคือยอดของ ผักเม็ก บ้านเราที่เรา ตัดแต่งไว้นั่นเองนี่ ขึ้นไปสู่ยอด สูงแล้วนี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นี่ สำหรับอันนี้แค่ต้นแรกนี่ แค่ต้นผักเม็กต้นแรกบ้านเราที่เราตัดแต่งไว้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่แล้วเราก็มาถึงแล้วนี่อีกหนึ่งต้น นั่นเองนี่นี่เห็นไหม ยอดของน้องก็จะประมาณนี้นี่อีกสักประมาณหนึ่ง ประมาณสี่ห้าวันเราก็จะสามารถตัดส่งตลาดได้นี่ นี่ก็พี่ๆคิดว่า หนึ่งต้นจะทำเงินให้เราเท่าไหร่สำหรับต้น ผักเม็ก ตัดยอดขายอย่างเงี้ยยอดแบบเนี้ยเนี่ยสามารถทำไปเป็นกำเป็นกำอย่างเงี้ย หนึ่งต้นสามารถทำเงินได้กี่บาทกันนี่เห็นไหมพี่ๆให้ทายดูว่า ประมาณเท่าไหร่นี่อันนี้แค่ยอดอ่อนๆของน้องนี่น้องที่แตกออกมานี่นี่นี่ยอดอ่อนๆประมาณนี้ ของเรามีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นเราตัดแต่งไว้สิบกว่าต้นแล้วนี่ภายในสิบกว่าต้นพี่ๆว่า แต่ละต้นจะทำเงินให้เราเท่าไหร่แล้วก็ เราตัดแต่งทั้งปีนี่ส่งตลาดได้ทั้งปีไม่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาว น้องก็จะแตกช่อให้เราแบบนี้ เราก็จะมีผักพื้นบ้านที่เราตัดแต่งไว้ก็มีผักติ้วผักเม็ก แล้วก็มะตูมแขกแล้วก็ ที่ลงไว้ก็เป็นผักหวาน ผักหวานแล้วก็สะเดา ผักกระเดาบานเท่าเห็นไหมแต่ว่ามีทั้งสะเดาป่าแล้วก็ สะเดาขาว นี่ สังเกตดูไหมนี่ อันนี้คือ ผักเม็ก เสม็ดขาวเสม็ดขาวนี่ต้นนี้คือต้นเสม็ดขาวนี่เห็นไหม ใบของน้องจะเป็นสีออกขาวๆแล้วก็จะมีผักเม็กเสม็ดแดงผักเม็กแดงนี่ผักเม็กแดงจะอยู่ตรงนี้ นี่ยอดของน้องก็จะเป็นสีแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เดี๋ยวพามาดูว่ายอดกับยอดแตกต่างกันไหมระหว่างเสม็ดขาวกับเสม็ดแดง นี่เห็นไหม มีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยระหว่างสีของน้องเนี่ยเห็นไหมนี่ อันนี้จะเป็นเสม็ดขาวอันนี้จะเป็นเสม็ดแดง แต่ถามว่าเสม็ดขาวเสม็ดแดงต่างกันยังไงไม่ต่างกันเลยนี่เพียงแต่ต่างแค่สีบางคนอยากได้สีอ่อนๆก็ จะเป็นสีนี้อย่างคนอยากได้สีเข้มก็ประมาณนี้กลิ่นก็เหมือนกันรสชาติเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยอืมเพียงแต่ต่างกันก็แค่ สีแค่นั้นเองนี่สำหรับเสม็ดขาว กับเสม็ดแดง บ้านเราก็ ลงผักหวาน ผักหวานไว้ผักหวานเป็นผักหวาน เมล็ดเพาะเมล็ดตอนนี้ลงได้สองปีแล้ว สองปีต้นของน้องก็สูงประมาณ ห้าสิบเซนสี่สิบห้าสิบเซนแล้ว นี่เราก็ลงทิ้งไว้แล้วก็อีกประมาณสัก สองสามปีก็น่าจะ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ส่งตลาดนั่นเองเพราะว่าเราปลูกทิ้งทิ้งไว้นั่นเอง ว่างก็รดน้ำนั่นเอง เพราะเป็นไม้ดูแลง่ายนั่นเองอยู่ในร่มคอยนานๆให้น้ำทีก็ไม่เป็นไร โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อเจอกันคลิปต่อไปจ้า